ครับ
สวัสดีครับ
นำตัวไหนอยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเดชภานุสบมนะ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบสองครับ
เราต่อให้เขาหนึ่งปอนด์นะ
ครับ
ร้อยสิบสามวันนี้ร้อยสองเรามาชั่งครั้งแรกเป็นไงเมื่อกี้
ร้อยสิบสองจุดสอง
ครับ ก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว
ครับ
น่าจะผ่านนะ
ครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
สองสามโล
ก็ถือว่ายังสบายเลย
ครับ
คู่ชิงแชมป์คู่ชิงแชมป์
ต่ำสุดได้เท่าไหร่
ร้อยสิบร้อยเก้าได้
เออ ก็ถ้ากลางคืนก็บีบบีบร้อยเก้าได้วันนี้ร้อยสิบสองเจอกับ
ครับ จอมทัพครับ
เคยเจอกันมากี่ครั้ง
ครั้งนี้ครับ
ที่ไหนครับ
ที่นี่แหละ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะมา
ชนะแบบไหนวันนั้น
นี่คือหอนะ
ก็ได้ลูกเหลี่ยมลูกทรงครับ
อ่า ลูกเก๋านะ
ครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
อ่าวันนั้นเขาทำอะไรเราหนักอกหนักใจเลยดูแล้ว
ก็มันซ้อมมาน้อยแล้วก็
อืม
อ่าไปบล็อกหมัดไม่อยู่นิดนึงครับ
เออ ก็ไปไปมีเสียวหน่อย
ครับ
แล้วก็ดูว่าร่างกายตอนนั้นยังไม่เท่าไหร่ แล้วไฟต์เนี้ย
ครับ ก็ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
เออ ซ้อมอยู่ที่
สพมนะ
ผู้บังผู้ซ้อมตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
มีแพตตี้ มีเดอะวินเนอร์
ครับผมเยอะเลยอ่ะ
เยอะ ครับ
เราอายุใหญ่แล้วครับ
สิบย่างสิบเก้าปีนี้ครับ
อ่า คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวยลาย
มวยเข่าครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวา
เราสูงร้อย
ร้อยแปดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆประมาณ
ห้าสิบหกสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์และชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ครับ ย้ำแค้น
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับครับ ครับ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมจอห์นครับซอยเยี่ยมมาแสนครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามนะก็เป็นไงน้ำหนักนี้มาชั่งครั้งแรก
ครับ มาเกินจุดสองครับ
อ่า ก็สบายสบายๆคุมมากี่โลครับร้อยสิบสามตอนนี้
สี่โลครับ
สี่โลนะ เราซ้อมอยู่ที่
โชติยาครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีหล่อเปี๊ยวไก่ป่าครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
รวมๆแล้วก็สองอาทิตย์ครับ
อ่า วันนี้เราต้องเจอใครครับ
เดชภานุครับ
เจอกับเดชภานุนะ เคยเจอเขาไหม
เคยครับ
เคยเจอที่ไหนเป็นไงวันนั้น
ที่นี่ครับ แพ้ครับ
แพ้เขามาเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าไอเขาไวกว่าครับใช่ใหญ่ด้วยครับ
เออเขาไวกว่ายาวกว่าด้วยแล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดีภาคสอง
ครับ ก็ต้องมีหมัดมีเข่าครับ
ครับผมก็หลังจากแพ้เข้ามาก็ชกอีกหลายไฟท์
ครับ
ชนะมากี่ไฟท์หลังจากนั้น
มีชนะศรีนนท์ชัยเสมอกับ
อ่า
ไอ้เพชรนิมกรครับ
ครับผมก็ได้สองไฟท์
ครับ
ตอนนี้ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบปีนี้สิบหกครับ
คนจังหวัด
วิทยาครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
ไปปล่อยห้าสิบหกห้าเจ็ด
เป็นเบลเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่แล้วนี่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อ่า เราชกมวยมารวมๆทั้งหมด
หมดห้าสิบกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ขอให้เชียร์เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับ
ครับผมชิงแชมป์นะ
โอเคขอให้โชคดีครับ
โอเค
ครับ